สวัสดีครับ ผมนายปฏิภาณจิงมาดานนะครับ วันนี้จะมานำเสนองานที่ได้รับมอบหมายจากอาจารย์วรพรพรหมใจรัก เรื่อง ภาษาลาวไทยพวน หมู่บ้านโพสี ตำบลบางปะมาอำเภอบางปะมา จังหวัดสุพรรณบุรี วิชาภาษาศาสตร์
สมาชิกกลุ่มของเรามีดังนี้นะครับ พระบุญมีลักษณะจินดา สามเณรจิรายุทธมากเทียบวงศ์ นายอภิสิทธิ์ศรีสวัสดิ์ นายบริวัฒน์มิถุนา นายปฏิภาณจิงมาดา นางสาวณัฏฐ์ยาโพธิ์หอม นางสาวเมธินี เพ็ญสว่าง นางสาวภูริตาคมกล่อม
ค่ะต่อไปนะคะเราจะพาทุกคนเข้าไปชมหมู่บ้านโพสีว่ามีความเป็นอยู่อาชีพและลักษณะอย่างไรค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะตอนนี้พวกเราก็ถึงที่บ้านของคุณลุงเฉลานินมาแล้วนะคะ เราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ คณะกลุ่มนิสิตรปบปีหนึ่งนะคะ ก็ได้มาลงพื้นที่นะคะ ในที่บ้านหมู่บ้านโพสีนะคะ และได้ศึกษาในกรณีศึกษาภาษาไทยพวนนะคะ ก็วันนี้ได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่สมเกียรตินะคะ ชาวโพ
หลวง
หลวงนะคะ และคุณลุงเฉลานิลวรรณนะคะ และคุณครูเตือนใจภูไพเราะนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็จะมาขอข้อมูลทั้งสามท่านนะคะ ที่จะได้เป็นความรู้นะคะ เพื่อที่จะทำรายงานนะคะของวิชาภาษาศาสตร์ค่ะ ก็จะมาสัมภาษณ์ในเรื่องชีวิตความเป็นอยู่อาชีพและลักษณะการใช้ภาษาค่ะ
ก่อนอื่นขอสอบถามประวัติความเป็นมาของหมู่บ้านไทยพวนหน่อยค่ะ
ครับหมู่บ้านไทยพวนเนี่ย อพยพมาอยู่ที่ บ้านโพสีนี่ประมาณสองร้อยปีเศษนะครับดั้งเดิม เป็น ลาวพวนอยู่ที่เมืองเชียงขวางประเทศลาว อพยพมาสมัย รัชกาลที่หนึ่งนะครับมาอยู่ครั้งแรกก็ ว่ามีสนามแจงจังหวัดลพบุรี หลังจากนั้นก็แตกแขนงออกกันมา แล้วก็ ชุมชนแรกมาอยู่ที่วัดบ้านเก่าริมแม่น้ำเมื่อสมัยก่อนการคมนาคมต่างๆก็จะใช้แม่น้ำเป็นหลักนะครับแม่น้ำเป็นหลัก และมาอยู่ที่วัดบ้านวัดบ้านเก่า แล้วก็มีครอบครัวหนึ่งนะครับ แยกกันออกมาหาที่ทำกินเมื่อสมัยก่อนมาจับจองกันได้นะครับมาจับจองกันใคร จะเลือกตรงไหนที่เป็นแหล่งทำมาหากินก็มาจับจองกัน มีครอบครัวหนึ่งมาจับจองกันอยู่ที่ หมู่บ้านโพสีตรงนั้นเป็นที่ดอนมันแล้วก็มีต้นโพใหญ่อยู่ ซึ่งตอนนี้มันไม่มีแล้วคือหมดอายุ นะครับตายไปนะครับ อ พอตั้งรกรากทำมาหากินคืออาชีพจริงๆแล้วเนี่ยบ้านพวนเนี่ย เกษตรกรรมเป็นเกษตรกรรม เป็นเกษตรกรรมทำนาเป็นหลัก นะครับ ก็อยู่มาก็จนแตกแขนงใหญ่โตขึ้น ก็เลยมาตั้ง เป็นเป็นหมู่บ้านขึ้นมานะครับเป็นหมู่บ้านขึ้นมาแล้วก็ มาตั้งเป็นเป็นวัด เพราะว่าพี่น้องชาวไทยพวนเนี่ย พอมาอยู่ประเทศไทยก็เรียกว่าไทยพวน คือนับถือศาสนาพุทธ หัวใจหลักอยู่ที่ศาสนาพุทธ พอมีครอบครัว เยอะขึ้นก็เลยตั้งขึ้นมา เป็นวัดโพสี วัดโพสี คือ มีเรื่องเล่ากันมาคือตอนหลังเนี่ยมีคนพวนเนี่ย ไปเที่ยว เมืองพวน ที่ประเทศลาว แล้วก็ไปที่นู่นเขาก็ ตกใจ เพราะเมืองที่นู่นนะ มีเหมือนที่นี่กันทั้งหมดเลยมี วัดโพสีวัดบ้านเก่าวัดบ้านกวงวัดลันคาวัดบันดาล คือผู้ที่อพยพมาจาก เมืองเชียงขวางเนี่ย เขาก็เอาตรงนั้นมาหมด
อ๋อชื่อมาใส่ที่นี่
มามาที่นี่กันหมดเลย
อ๋อ
เออแล้วมีอารยวัฒนธรรมเนี่ยเหมือนกันหมดเลยมีประเพณีกันหมดเหมือนกันหมด แล้วเป็นคนที่ชอบทำมาหากินรักสงบขยันทำมาหากิน นะครับ แล้วก็ เรื่องประเพณีก็เอามาหมด
โหหัวเราะ
โหนี่คือยุ่ง
เดี๋ยวไปถ่ายแจกกัน
ยุ่ง เอานี้
เสียงเสียงสูงนิดนึงยุ่งยุ่ง
ยุ่งยุ่ง
ไม่ตี ฟันร่วง
แค่หล่น
แค่หล่น
คนท้องแก่เรียกว่าเงอ
ร้องไห้เลย
ท้องเยอะ
ท้องเยอะ
คนท้องแก่
ท้องแก่
ท้องเยอะ
ท้องห้องไห้เก๊ที่บอกท้องไห้นะ
ท้องไห้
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 ได้เยอะนี่
ได้เยอะ
ครับ
ยิ้มค่ะแล้วก็ไปไหนมาไปไหนมา
ไปก็เลยมา
ไปกันเลยอ๋อมันมัน
ไปกะลือมา
มาถึงแล้วก็มาฮอดแล้ว
มาถึงแล้ว
มาฮอดแล้ว
อ่าได้
นี่
มาฮอดแล้ว
มาฮอดแล้วพอดี
มาถึงแล้วคือคำว่า
จะ
มาฮอดแล้ว ค่ะก็วันนี้นะคะก็ได้ความรู้นะคะจาก ชุมชนจากตัวแทนชุมชนนะคะของไทยพวนที่หมู่บ้านโพสีนะคะตำบลบางปะมาอำเภอบางปะมาจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะแล้วก็คณะนิสิตของของเรานะคะก็ขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่นะคะและก็คุณลุงเฉลาและก็คุณครูมากๆนะคะที่ได้ให้ความรู้ในวันนี้ค่ะ และก่อนที่จะจบการนำเสนอรายงานกรณีศึกษา ภาษาลาวไทยพวน หมู่บ้านโพสี ตำบลบางปะมา อำเภอบางปลาม้า จังหวัดสุพรรณบุรี คณะผู้จัดทำขอขอบคุณอาจารย์วรพรพรหมใจรัก อาจารย์ประจำวิชาภาษาศาสตร์ คณะผู้จัดทำจึงขอขอบคุณที่อาจารย์ได้ช่วยให้คำปรึกษาและแนะนำในการทำงานให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ขอขอบคุณมาณที่นี้ค่ะ